92 วราพร สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้ที่ปารีสก็อากาศหนาวคือเก่าพี่น้องจ้า วราพรจะพาพี่น้องมาเฮ็ด ข้าวต้มผัดมื้อนี้เนาะ อยู่ว่างๆกัน เดี๋ยวมาเฮ็ดข้าวต้มผัดกันจ้ะพี่น้องจ้า แต่ก่อนจะเฮ็ดข้าวต้มผัด เดี๋ยววราพร ต้องตัดใบตองก่อน ใบตองซื้อมาได้หลายมื้อแล้วจนว่าลืม <laughs> เกือบจะใช้บ่ได้เลยกลายเป็นใบตองบ่สวยเลยพี่น้องจ้า เสียดายมันซื้อมาแพงแหม <laughs> เดี๋ยวสิเริ่มตัดใบตองจักหน่อยแล้วค่อยไปผัดข้าวกันเนาะพี่น้องเนาะ กะใบตองที่วราพรซื้อมากะล้างเรียบ บ่ ขอโทษที เช็ดเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าชุบน้ำเช็ดให้มันสะอาด แล้วพรก็จะมาตัดมันจักหน่อยพี่น้องจ้ะ ตัดให้มันมีรูปมีร่างจักหน่อยเนาะ เดี๋ยวตัดให้พี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้ ก็บ่เอาใบใหญ่พี่น้องจ้ะ คือเฮ็ดตามมีตามเกิดเด้จ้ะ ซื้อมาแล้วก็บ่อยากเสียถิ่ม อย่างจั่งซี้ เฮามันใบตองมันบ่สวยก็ วราพรก็จะตัดตามรูที่ขาดไปเลย คือถ้าใบใหญ่ก็เอาเข้าใส่หลาย <laughs> ได้แล้วก็สิพับคือบ้านเฮาแหละเนาะ ผู้ใดที่เคยเฮ็ดก็สิรู้ว่าต้องตัดแบบใด ทีนี้ก็จะตัดตรงนี้ให้มันเป็นออกมาจักหน่อย ให้มันมีรูปร่างสวยงามจักหน่อยพี่น้องจ้า บ่งามก็เอาตาม แนวมันหายาก ซื้อมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดมัน ก็จะออกมาแบบนี้เนาะ ก็สวยแหน่บ่สวยแหน่ก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เพราะว่าเอาตามที่เฮามีนั่นแหละเนาะจ้ะ เดี๋ยววราพรจะเฮ็ดตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ พอตัดเสร็จแล้วก็จะได้ไปผัดข้าวกันจ้ะพี่น้องจ้ะ โอเคเนาะ ก่อนจะไปผัดข้าว เฮามาเบิ่งส่วนผสมกันก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ส่วนผสมของข้าวต้มผัดกะบ่มีหยังหลาย หลายๆคนกะรู้จักกันดีจ้า กะมีข้าวเหนียวที่วราพรแช่ไว้แล้ว ใบเตย เกลือ น้ำตาล กะทิ ใบกล้วย แล้วก็กล้วยที่จะใส่จ้ะพี่น้องจ้า ส่วนประกอบกับมีแค่นี้จ้า เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดข้าวกันเลยเนาะ เอากะทิใส่กระทะตั้งไฟ ให้ตั้งไฟปานกลางเลยจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเราก็เคี่ยวกะทิไปเรื่อยๆก่อน จนกว่ากะทิจะแตกมัน ค่อยเอาข้าวใส่ เดี๋ยววราพรก็สิใส่เกลือลงไปในกะทิก่อนจ้ะ แล้วก็ใส่ใบเตยลงไปพร้อม เดี๋ยวก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิมันจะแตกมันแล้วเราค่อยใส่ข้าวจ้ะ น้ำกะทิเริ่มลดลงแล้วก็แตกมันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยววราพรจะเอาใบเตยนี่ออกก่อน ที่นี่เราก็เอาข้าวที่เราแช่แล้วก็เอาน้ำออกแล้วเนาะ ก็เอาลงไปผัดเลยจ้ะ ทีนี้วราพรก็จะผัดข้าวไปสักพักหนึ่งจนกว่าข้าวใกล้จะสุกจักหน่อยถึงจะเอาน้ำตาลใส่เด้อจ้ะ ส่วนอัตราส่วนเฮ็ดข้าวผัด เดี๋ยววราพรจะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอให้เด้อ เพื่อมีผู้ใดที่บ่เคยเฮ็ดก็จะได้เอาไปเฮ็ดกินลองเบิ่ง เดี๋ยวก็จะผัดไปเรื่อยๆ วราพรกับผัดข้าวไฟอ่อนๆมาได้ประมาณ15นาทีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็จะเอาน้ำตาลใส่ ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นสูตรข้าวต้มผัดดั้งเดิมเด้อจ้า เป็นสูตรข้าวต้มผัดงานบุญงานวัดของคนอีสาน เป็นหยังวราพรค่อยบ่ใส่น้ำตาลตอนที่กับกะทิ เพราะว่าถ้าเอาน้ำตาลใส่ในกะทิลงไป แล้วเราข้าวลงไปผัด ข้าวมันสิบ่สุกจ้ะพี่น้องจ๋าเวลาเอาไปนึ่งนะ ก็เลยมาใส่ทีหลัง ก็คือผัดข้าวให้สุกจักหน่อยก่อนแล้วค่อยเอาน้ำตาลมาใส่ นั่นแหละจ้ะ อุ้ยหอมหอม ใส่ลงไปเลย น้ำตาลละลายแล้วก็เป็นอันว่าสุก เม็ดข้าวก็จะเป็นมันๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แบบ เราก็ <laughs> เอานิ้วมือก็จะได้รู้ว่า ก็จะมันจะออกเม็ดใสๆมันๆเหมือนกับ เวลาเราชิมเบิ่งเอามาชิมเบิ่งนี่มันจะ เป็นมันๆสุกแน่บ่สุกแน่ที่เขาเอิ้นว่าจั่งซี้ก็โอเคแล้วจ้ะ ก็ใส่ได้แล้ว เพราะว่าเวลาไปนึ่งเรามันก็สิได้สุก โอเคแล้วค่ะ ปิดไฟเลย เม็ดข้าวที่ผัดแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ ก็จะออกมาใสๆเหลี่ยมปิ้งเลยนั่นเลยจ้ะนี่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเราเอาพักไว้ให้มันเย็นจักหน่อยก็มาห่อได้เลยจ้ะข้าวก็ผัดเสร็จแล้ว ทีนี้เรามาห่อข้าวต้มกันจ้ะพี่น้องจ้ะก็วราพรก็ใส่กล้วยบ่มีกล้วยบ้านเราแต่ใส่กล้วยมาจากแอฟริกเด้อจ้ะเราก็ตามมีตามเกิด อย่างที่บอกนั่นแหละ ก็ปอกเอาเปียกออกก็หั่นเป็นสองนี่เนาะผู้ใดจะหั่นสองหรือหั่นสามก็ได้เด้ออยู่ที่ความชอบว่ามักกินกล้วยหลายหรือบ่หลายแต่มื้อนี้วราพรสิหั่นสองจั่งซี้เนาะทีนี้เราก็มาเริ่มห่อกันเลย ก็จะประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่เฮ็ดบ่เป็นเนาะ บีบตรงนี้เข้ามา เข้าไป มาละ นี่ก็ ตัวนี้ก็คือกัน ก็บีบตรงนี้เข้ามา ก็จะออกมาแบบนี้ ก็จะมีเหลี่ยมจั่งซี้เนาะ ก็จะมีเหลี่ยมจั่งซี้ ก็สวย ถ้าพี่น้องคนใดที่จะเฮ็ดขาย สมมุติจะเฮ็ดขาย ใบกล้วยเฮาอะ ด้านหลังนี่ เอาน้ำมันทาพี่น้องจ๋า เพื่อที่จะให้เวลาเฮานึ่งสุกแล้วน่ะ มันจะเหลี่ยม ใบกล้วยมันจะรู้สึกสีสวยกว่าที่เฮาบ่ทาน้ำมัน ก็คือ ขอบนี้เฮาเข้าใส่เนาะ ข้างในมันแม่นบ่ ด้านหลังใบตองน่ะ เวลาเช็ดใบตองก็เอาผ้าชุบน้ำมัน ผ้าชุบน้ำมันเนี่ย เฮาก็เช็ดตรงนี้ เพื่อที่จะให้มันเหลี่ยมจ้ะ ก็นั่น เวลาเอาไปนึ่งแล้วมันก็จะได้ออกมาสวย ก็พี่น้องก็ห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ จ้ะ จนกว่าจะหมด นั่นแหละ ค่อยเอาไปนึ่งเนาะ เดี๋ยววราพรจะห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด หมดแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อจ้ะ ข้าวต้มผัดก็เป็นอันว่าห่อเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยววราพรจะเอาไปนึ่งในซึ้ง ที่เฮาตั้งไฟไว้ น้ำร้อนๆ ข้าวต้มผัดนึ่งสุกแล้วจ้า พี่น้องจ้า เดี๋ยวเฮามาเปิดเบิ่งเนาะ แล้วก็มาชิมเบิ่งว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เดี๋ยววราพรจะเปิดให้เบิ่ง ว่าจะน่ากินขนาดไหน นี่ค่ะ น่ากินมาก ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ฝากพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้ ถ้าผู้ใดชอบก็กดไลค์ให้แหน่ กดแชร์ให้นำ กดติดตามให้พร้อมเด้อจ้า พี่น้องจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า แค่นี้จ้า สวัสดีค่ะ